ร้านฉันจะกินชาเย็นทุกวันนะคะ เรามุ่งเน้นที่จะเป็น special ด้านชาเย็นโดยเฉพาะค่ะ ด้วยรสชาติที่เข้มข้นนะคะ หอมละมุนทานได้ทุกวันทำให้เราสามารถสร้างยอดขายนะคะ และฐานลูกค้ามาจนถึงปัจจุบันค่ะ ซึ่งไม่ว่าการเจาะกลุ่มลูกค้าให้ได้ตรงจุดนะคะ หรือขยายฐานลูกค้าจะเป็นสิ่งที่วิวให้ความสำคัญระดับต้นๆเลยค่ะ การเลือกใช้ระบบหลังบ้านนะคะ ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ วิวเลือกใช้ระบบของ Funcrowd นะคะ เพราะว่าช่วยให้ยอดขายของวิวนะคะ เติบโตได้มากถึง 2 เท่าเลยค่ะ ร้านฉันจะกินชาเย็นทุกวันนะคะ เป็นร้านชาเล็กๆนะคะ ที่เริ่มสาขาแรกอยู่ในย่านบรรทัดทองค่ะ signature ของเรานะคะ ก็จะเป็นชาเย็นนะคะ ซึ่งเป็นเมนูสุดโปรดของทางบ้านวิวค่ะ ซึ่งเรามีความคุ้นเคยกับเมนูนี้ค่อนข้างมากเลยค่ะ ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะเอาตัวชาเย็นตัวนี้ค่ะ ออกมาพัฒนานะคะ แล้วก็ออกมาทำ branding ให้ทุกคนได้ลองทานกันค่ะ ตัวเมนูนะคะที่ได้รับความนิยมมากๆนะคะ ก็คือตัวชาเย็น signature ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นตัวขายดีมากๆเช่นกัน ก็คือเป็น Slurpee ชาเย็นไข่มุกเม็ดจิ๋วค่ะ เคล็ดลับที่มัดใจลูกค้าก็คือรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ คุณภาพและการบริการที่ดีรวมถึงการเข้าถึงลูกค้าและโปรโมชั่นนะคะ ก็เป็นสิ่งที่วิวให้ความสำคัญค่ะ วิวเลือกใช้ระบบของ Funcrowd นะคะ เพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสะสมคะแนนนะคะ จากยอดซื้อนะคะ เพื่อให้ลูกค้านะคะ มาแลกสิทธิ์จากตัวคะแนนที่ลูกค้าได้สั่งซื้อนะคะ มันจะช่วยทำให้เรานะคะ มีความสัมพันธ์กับลูกค้ามากขึ้นหลังจากที่ลูกค้าค่ะได้มีการ add LINE นะ Official ของทางร้านนะคะ เวลาสมมุติว่ามีข่าวสาร หรือว่ามีโปรโมชั่นนะคะ เราสามารถ keep continue ความสัมพันธ์กับลูกค้าได้ในระยะยาวนะคะ หรือว่าการมี long term relationship กับลูกค้าทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกว่าเราสนิทกับตัวเขา แล้วก็สนิทกับทางแบรนด์มากขึ้นค่ะ ด้วยระบบของ Funcrowd นะคะ มีความเสถียรและใช้งานง่ายค่ะ ไม่ยากต่อการจัดการ น้องๆที่ร้านนะคะ ก็ยังสามารถที่จะเข้าถึงโปรแกรมได้ง่ายมากๆ รวมถึงเราก็ยังสามารถที่จะเก็บระบบหลังบ้านได้อย่างไม่ยุ่งยากและซับซ้อนค่ะ เหมาะมากๆนะคะ ที่จะเอาไว้เพื่อเก็บฐานลูกค้าในปัจจุบันค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ ร้านฉันจะกินชาเย็นทุกวันค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นคอชาเย็นนะคะ แล้วก็ชอบในการกินชาเย็นนะคะ อยากให้ลองมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าทุกท่านนะคะต้องติดใจแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีทั้งหมด 4 สาขาด้วยกันค่ะมีบรรทัดทองทั้งหมด 2 สาขาค่ะ สาขาแรกนะคะ เป็นสาขาหลักค่ะ แล้วก็มีสาขา pop-up นะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยค่ะ สาขาที่ 3 นะคะ จะเป็นสาขารวมทรัพย์อโศกค่ะ จะเป็นตลาดรวมทรัพย์นะคะ แล้วก็สาขาที่ 4 นะคะ จะเป็นแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ เป็นสาขาใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะ สามารถติดต่อข่าวสารนะคะ แล้วก็ติดตามพวกเรานะคะ ได้ทางผ่านโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ติดตามมาด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ลองบอกเลยค่ะว่าต้องมาลองให้ได้ค่ะ Funcrowd หัวใจสำคัญที่เจ้าของธุรกิจห้ามพลาด